สวัสดีเจ้า วันนี้กิ๋นยำเส้นเล็กนะเจ้า กิ๋นกับหยังเจ้า กิ๋นกับผักดองเจ้า ผักดองจีนนะเจ้า โอ้ย ผักวางไว้ตรงนั้น เดี๋ยวฉันไปเอาผักก่อนนะ นี่จ้าผัก วันนี้กิ๋นยำเส้นเล็กนะเจ้า กิ๋นกับผักสดกับผักดองเจ้า วันนี้มาอู้กำเหนือนะเจ้า บางคนอาจจะบ่เกยได้ยินเฮาอู้กำเมืองนะเจ้า กำเมืองก็คือว่าภาษาเหนือนะเจ้า กำเหนือนะเจ้า อู้ได้หมดเลยนะเจ้า เพราะว่าเฮาเป๋นจาวเหนือ เฮาอยู่เจียงใหม่นะเจ้า อู้ได้หมดเลยนะเจ้า เฮาเกิดเจียงใหม่นะเจ้า เป๋นชาวเหนือนะเจ้า อู้กำเมืองนะเจ้า อยู่กับเจ้าหมู่คนเมืองก็อู้เหนือ อู้เมืองนะเจ้า อยู่กับเจ้าหมู่ในอันหมู่บ้านก็อู้กำจีนกำเย้านะเจ้า แค่คนก็ปาไปกี่ชั่วโมงแล้วอะ เฮามาจิ้มกั๋นเลยนะเจ้า ว่าลำก่อนะเจ้า อี้ก่ะ เหมาะขนาด
สวัสดีเจ้า
เจ้า อร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆ นะคะ
เอาละ
เวลานี้จะ 3 ทุ่มแล้วค่ะ
อันไหนวะ อินเทอร์เน็ต
อะไรอินเทอร์เน็ตลูก อะไรอินเทอร์เน็ตครับ
อันนี้ครับ
มันไม่มีคำว่าอินเทอร์เน็ตแล้วลูก หนูไปกดนั้นทำไมล่ะครับ
ไม่ใช่
มันต้องเสียเงินนะ มันบอก
แบบนี้
มันบอกว่าต้องเสียเงินนะ หนูกดเข้าแอปอะไรอะ